สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ทางค่าย Kymco ได้ทำการเปิดตัว XCiting S400 นะครับเวอร์ชัน 2022 อย่างเป็นทางการในงาน Eicma Show ล่าสุดที่ผ่านมา โดยมันคือรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหม่ที่มีดีไซน์เฉียบคมดุดัน ให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตในตัว เราลองไปดูรายละเอียดของตัวรถด้วยกันเลยครับ สิ่งที่โดดเด่นของตัวรถคันนี้นะครับก็คืองานออกแบบชุด fairing ด้านหน้า ที่มีไฟแบบ LED แบบหลบอยู่ใต้หน้ากากพร้อมกับไฟ DRL ฝังอยู่ภายในนะครับเบาะนั่งจะเป็นแบบ 2 ตอนยกระดับ เน้นความกระชับในการรองรับท่านั่งของผู้ขี่มากเป็นพิเศษ หน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบแสดงค่าต่างๆ อย่างครบครัน กระจกบังลมด้านหน้าจะเป็นแบบปรับระดับด้วยไฟฟ้าได้ พื้นที่เก็บของสามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้นะครับ ดิสเบรกหน้าคู่ พร้อมกับคาลิปเปอร์แบบ Radial Mount ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี Traction Control ก็มีการติดตั้งมาให้นะครับ แล้วก็มีระบบการเชื่อมต่อตัวรถกับสมาร์ทโฟน ผ่านทางบลูทูธเพื่อแสดงแผนที่นำทางนั่นเอง ทางด้านขุมกำลังของตัวรถนั้นจะมาในพิกัด 400 ซีซี 1 สูบ 4 จังหวะ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด ให้แรงม้าสูงสุดมากถึง 36 PS ที่ 7,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 39.1 นิวตันเมตรที่ 6,250 รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าจัดจ้านเลยทีเดียว ในตอนนี้ยังไม่มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการของ Kymco XCiting S400 นะครับ แต่อีกไม่นานเกินรอ เราก็น่าจะได้ทราบกันแล้ว รวมไปถึงแผนการตลาดว่าทางค่ายจะวางจำหน่ายรถรุ่นนี้ในประเทศไหนกันบ้าง สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส